สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะฮะ พอดวอล์กอโลน กับช่องช่องนี้เลย พอดวอล์กอโลน นะครับ วันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามทั้งสองช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อเดียวกันเลยครับ พอดวอล์กอโลน นะครับ กดติดตามได้ทั้งสองช่องทางนะฮะ และอีกหนึ่งเรื่องครับที่อยากจะให้ช่วย support กันนะครับ ถ้าเห็นโฆษณามันขึ้นนะครับ อย่าไปกดข้ามมันนะครับ ยังไงช่วย support ตรงนี้กันด้วยนะครับ มาไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นเองโฆษณานะครับ อย่าไปกดข้ามมันเลยนะครับผม อ่ะ โอเคครับ วันนี้แน่นอนครับ มีโปรแกรม ในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลของเราวันนี้นะครับ จะเปิดบ้านพบกับทางแอสตันวิลล่านะครับ จะเตะกันในเวลาตีสาม ค่อนข้างที่จะดึกหน่อยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าบอลคู่นี้เนี่ยนะครับ ถูกเลื่อนมา เพราะอะไร เพราะว่า ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับต้องเล่น เกมกลางสัปดาห์ใช่ไหม กฎหมายของทางอังกฤษนะครับเขาจะไม่ให้เล่นนะครับเล่นในเวลา หกโมงครึ่งหรือว่าทุ่มครึ่งนะครับ เป็นคู่แรกนั่นเองนะครับตามกฎหมายนะครับลิเวอร์พูลจริงๆอ่ะ ต้องเตะทุ่มครึ่งนะครับเตะเป็นคู่แรกแต่สุดท้ายเนี่ยมีเกมกลางสัปดาห์เขาก็เลยเลื่อนพอเลื่อนมาเนี่ยเขาก็หา ตารางถ่ายทอดสด ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ยอมสลับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสุดท้ายก็เลยต้องโดนไปเตะตีสามนะครับ <laughs> ตีสามของวันเสาร์อะแต่ก็มันก็ยังดีนะครับที่ มันยังเป็นวันเสาร์เนาะวันอาทิตย์หลายๆท่านก็อาจจะได้หยุดงานนะครับก็ น่าจะดูกันได้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็แน่นอนครับลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งนะฮะเตะไปสิบนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งอ่ะขออภัยชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับมียี่สิบห้าคะแนนนำแมนซิตี้อยู่สองแต้มนะครับแมนซิตี้เนี่ยมียี่สิบสามคะแนนนะฮะส่วนทางแอสตันวิลล่าช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะฮะค่อนข้างที่จะลูดๆหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยเขาอยู่เอ่อเดี๋ยวนะขอหาหน่อยนะครับแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าไหนวะทำไมอยู่ดีก็หาไม่เจออ่ะอยู่อันดับหก นะครับอยู่อันดับหกนะครับแอสตันวิลล่า นะครับฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็นัดล่าสุดในเกมยูโรปาลีกนะครับก็แพ้ด้วยนะครับก็แพ้ด้วยนะฮะล่าสุดนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมก่อนเกมกันหน่อยละกันนะครับทางอาร์เนอร์สล็อตนะครับกุนซือของทางลิเวอร์พูลของเรานะครับเขาออกมาพูดก่อนเกมนะครับเขาพูดถึงเดียโก้โจต้าด้วยนะครับเรื่องปัญหาการบาดเจ็บและจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับ ขออภัยฮะล่าสุดอาร์เนอร์สล็อตนะครับเขาออกมายืนยันเลยนะว่าดิโอโกโจต้าเนี่ยจะกลับมาสู่ทีมลิเวอร์พูลได้ ในอีกหนึ่งหรือสองสัปดาห์นะครับหลังเบรกทีมชาติครั้งนี้นะครับอาร์เนอร์เขาพูดไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าผมบอกได้เพียงว่าน่าจะหลังเบรกทีมชาติหนึ่งหรือสองสัปดาห์พวกเขาคงจะพร้อมแล้วและสำหรับเรื่องอาการบาดเจ็บนั้นเราถือเป็นเรื่องส่วนตัวเลยนะสำหรับในฮอลแลนด์เราไม่สามารถบอกได้ว่าผู้เล่นคนนั้นเนี่ยบาดเจ็บส่วนไหน แต่ถ้าพวกคุณอยากรู้ผมบอกได้เพียงว่าอีกสองสัปดาห์ หลังทีมการอ่ะหลังทีมการแข่งขันชาตินะหรือหลังการแข่งขันทีมชาตินี่แหละผมไม่รู้ทำไมเขาพิมพ์งี้ผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะพร้อมแล้วอย่างแน่นอน ทั้งนี้แม้ว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับจะไม่มีดิโอโกโจต้าแต่ทางอาร์เนอร์สล็อตก็เชื่อนะครับว่าดาวินนูนเยสและก็หลุยส์ดิอาซเนี่ยก็ยังคงทำหน้าที่และผลงานได้ดีก่อนหน้านี้นะครับ เราเนี่ยใช้งานดิโอโกโจต้ากับดาวินนูนเยสสลับกันในการแข่งขันที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เนี่ยดิโอโกโจต้าบาดเจ็บไปและดาวิน ก็ไม่สามารถลงเล่นได้ในทุกๆเกมหรือสามวันหนึ่งเกม เราจึงจำเป็นต้องหาทางออกในเรื่องนี้และอย่างที่คุณเห็นเราโชคดีมากที่มีลูโชหรือว่า ทางลุยส์ดิอาซนะครับและเขาเนี่ยก็ทำได้ดีเลยทีเดียวในเกมที่แล้วผมชอบผลงานของเขาในการทำประตูในฐานะศูนย์หน้า และปีก และผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลเองก็คงจะพอใจที่เขาเนี่ยทำผลงานและยิงประตูได้ในเกมที่แล้วนะฮะก็ โจต้านะครับอีกประมาณสองสัปเอ่อประมาณเอาง่ายๆนะครับถ้ารวมเอ่อทีมชาติด้วยก็ประมาณสามสัปดาห์นะครับโดยประมาณนะเออผมตีไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ประมาณอีกครึ่งเดือนนะก็รอกันหน่อยแล้วกันนะครับใครที่รอแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับหลุยส์ดิอาซเล่นดีดาวินนูนเยสก็มีส่วนร่วมกับเกมเสมอนะครับสองคนนี้ยังทำผลงานได้ดีเราก็ไม่ค่อยมีอะไรน่ากังวลถูกปะโมซาร่าเองก็ ยังยิงประตูได้นะครับแดนหน้าเนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรกังวลมากแต่ว่าถ้าดิโอโกโจต้ากลับมาได้เร็วมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันทำให้ทางอาร์เนอร์เนี่ยนะครับเขามีตัวเลือกในแดนหน้ามากขึ้นนะครับและนอกจากนี้นะครับ อาร์เนอร์สล็อตก็มาพูดถึงฟอร์มการเล่นนะ ของมหาเทพของเรานะครับนั่นก็คือเคอร์ติสโจนนั่นเองนะครับ อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเขาออกมาพูดถึงสาเหตุที่ฟอร์มของทางเคอร์ติสโจนดีขึ้นกับลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับเขาบอกไว้แบบนี้นะครับว่าคุณเนี่ยไม่รู้หรอกนะว่านั้น ว่านั่นมีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าแต่ ตั้งแต่ที่ตัวเขาเนี่ยเป็นพ่อนะครับเขาก็เริ่มทำผลงานได้ดีและเขาก็ทำแบบนั้นไปแล้วในช่วงไม่กี่สัปดาห์แรกที่เราทำงานร่วมกันในช่วง pre-season ผมเคยบอกกับผู้ช่วยของผมแล้วว่านี่มันนักเตะที่มีคุณภาพ แต่แล้วผลงานของเขาก็ตกลงไปนิดหน่อย แต่ตั้งแต่ที่เขาได้เป็นพ่อคนเหมือนอย่างที่ผมเพิ่งพูดไปเขาก็โดดเด่นขึ้นอีกครั้งอาจเป็นเพราะสาเหตุนี้ก็เป็นได้ แต่แต่ท้ายที่สุดแล้วผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับวิธีการเล่นของทีมด้วยเพราะนักเตะทุกคนใน นักเตะทุกคนที่เข้ามาต่างมีผลงานที่ดี ซึ่งนั่นอาจบอกอะไรได้หลายอย่างเกี่ยวกับคุณภาพของทีมวิธีที่พวกเขาเล่นร่วมกันผลที่ตามมาก็คือผลงานของแต่ละคน ออกมาดีด้วยเช่นกันนะครับอันนั้นสล็อตยังพูดต่อไปนะครับว่าเขาเนี่ยนะครับหมายถึงเคอร์ติสโจนเนี่ยมีคุณสมบัติมากมายในการเล่นกับลูกบอลเมื่อเขาได้บอลเขาก็ไม่เคยกลัวที่จะทำอะไรพิเศษพิเศษกับมันบางครั้งสิ่งนั้นก็อาจนำไปสู่สถานการณ์ที่ผมต้องการที่อยากจะเห็นสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางของผมเขาสัมผัสบอลได้มากและบางครั้งมันก็อาจจะมากเกินไปสำหรับเขาเช่นเดียวกันนะฮะก็แหมเป็นพ่อคนนะเนาะมันก็ต้องฟอร์มดีหน่อยเพื่ออนาคตของลูกนะฮะฟอร์มไม่ดีขึ้นมาเนี่ย นะมันจะถูกขายออกไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่ <laughs> แต่มันก็ไม่อาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักทีเดียวนะครับคือเคอร์ติสโจนเขาก็พัฒนาด้วยนะครับถูกป่ะแล้วก็นัดล่าสุดนะแอสซิสต์ให้ทางคอดิกับเอ่อหลุยส์ดิอาซด้วยใช่ไหมโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มตอนนี้ก็กลับมาดีเหมือนเดิมแล้วไม่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กลับมาดีขึ้นสำหรับทางเคอร์ติสโจนแล้วก็ล่าสุด มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับก็ภาวนาแล้วกันนะฮะอวยพรให้เขาโชคดีกับ ใน ในทีมชาตินะครับแล้วก็อวยพรให้เขาเนี่ยได้ นะครับสามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงจากโดมินิก โซบอสไลให้ได้บ่อยๆด้วยนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีนะในการแย่งตำแหน่งกันนะครับสำหรับนักเตะทั้งหลายนะครับเพราะว่านักเตะมันจะได้มีความมุ่งมั่นเนาะจะได้แบบ ทุ่มเทนะครับเพื่อที่อยากจะติดเป็นผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับของโค้ชให้ได้อะไรประมาณนี้นะฮะเออนะครับก็เอาใจช่วยด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์นะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันหน่อยดีกว่านะครับของทางลิเวอร์พูลของเราเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับจอสักครู่นะฮะเมื่อกี้จอมันไม่ได้ นะฮะสักครู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ลิเวอร์พูลวันนี้นะครับ น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเคยนะครับผู้รักษาประตูนะครับแน่นอนครับยังคงเป็นคาวิวินเคเลเฮอร์นะครับแบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน แบ็คซ้ายนะครับซิมิคาร์ดเนี่ยลง เก้าสิบ นาทีมา สอง นัดเต็มๆแล้ววันนี้น่าจะเป็นโอกาสของทางแอนดรูโรเบอร์สันบ้างนะครับได้อ่ะซิมิคาร์ดขออภัยได้เล่นเป็นตัวจริงมา สอง เกมแล้ววันนี้น่าจะเป็นโอกาสของแอนดรูโรเบอร์สัน คู่เซนเตอร์นะครับเวอร์จิลฟันไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับโกนาเต้เนี่ยก็ปัญหาการบาดเจ็บไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ น่าจะได้ลงมานะครับแดนกลางนะครับสองตัวนะครับกลางรับนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับไลอันกาเฟนแบ็กนะครับยังคงยืนคู่กันนะฮะแนวรุกนะครับหลุยส์ดิอาสนะครับโดมินิกโซบสไลแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับน่าจะได้เล่นนะฮะหน้าเป้านะครับแน่นอนครับเดวินนูนเยสกลับมาประจำตำแหน่งเช่นเคยนะครับอาร์เนสล็อตอาจจะปวดหัวหน่อยระหว่างดิอาสกับกักโปนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยทำผลงานได้ดีทั้งคู่เลย นะครับเดี๋ยวก็ลองลองเดาใจดูแล้วกันว่า จะเป็นดีอาร์หรือกักโปแต่ผมเชื่อว่าหน้าเป้าเนี่ยน่าจะเป็นดาวิดนูเนสแน่นอนนะครับส่วนทางแอสตันวิลล่านะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะฮะผู้รักษาประตูเป็น มาร์ติเนสนะครับหลังนะครับก็มีทางคอนซ่านะครับเอริคคอนซ่านะครับเดียโก้คาร์ลอสนะครับเปาตอเลสแล้วก็ลูกาดีนนะครับด้านกลางนะครับมีจอห์นแม็กกลินนะครับมีอ่า เอ็มมาดูโอนาน่านะครับยูริเทเลมองแล้วก็จาคอบแลมซี่นะครับหน้าต่ำนะครับเป็นทางมอร์แกนโรเจอร์นะครับส่วนหน้าเป้า นะครับโอลิเวอร์วัตกินนั่นเองนะฮะวันนี้ที่เราต้องระวังนะครับแน่นอนครับกองหน้าของเขานะครับโอลิเวอร์วัตกินนะครับทั้งลูกกลางอากาศ ลูกยิงนะครับที่คมนะครับแล้วก็เฉียบขาดนะครับแดนกลางก็ต้องระวังเทเลมองไว้ดีๆนะครับการจ่ายบอลของเขาที่ค่อนข้างแม่นยำและคมและคมนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับสู้กันในแดนกลางนั่นแหละเพราะว่าเราสังเกตดีๆนะครับ ทางวิลล่าเนี่ยมาเนี่ยยัดกลางมาเต็มๆเลยนะครับสี่ตัวนะครับอาจจะมีมอร์แกนโรเจอร์ลงมาช่วยด้วยก็ได้นะครับวันนี้เราต้องเอาชนะในแดนกลางให้ได้นะครับโซบอสไลถ้าวันนี้ได้ลงเป็นตัวจริงก็ต้องนะครับเร่งฝีเท้าเร่งฝีมือของตัวเองนะครับดึงตัวเองขึ้นมาจากหลุมให้ได้นะสำหรับทาง โดมินิกโซบอสไลนะครับวันนี้ต้องทำให้ได้นะครับก็ตีสามนะครับวันนี้นะครับดึกหน่อยแต่อร่อยแน่นะฮะก็รอเชียร์กันด้วยแล้วกันนะครับพรุ่งนี้วันหยุดนะฮะ อ่ะโอเคครับไปกันต่อเลยที่ข่าวกันเลยแล้วกันนะครับ ก็มันกลับมาอีกแล้วครับ สำหรับ ข่าว การซื้อขายนะของนักเตะที่ยังไม่ได้ต่อสัญญาแต่นี้นะครับมันเป็นข่าวจากทางอังกฤษด้วยนะครับนั่นก็คือทีมทอล์กนั่นเองเขาออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับเขาออกมาบอกนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยบาร์เซโลนานะครับกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอให้กับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพื่อที่เอาไว้พิจารณาในเดือนมกราคมนี้นะครับแน่นอนครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตอนนี้นะครับที่เราทราบกันนะครับเจ้าตัวเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับทางสโมสรลิเวอร์พูลหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และการขยายสัญญาฉบับใหม่ของเขาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วด้วย และตัวเขาเนี่ยก็เตรียมที่จะปิดฉากการเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ใน จำนวน ในเวลาแปดปีนะครับที่ผ่านมาลงไปด้วยแน่นอนครับว่าตามกฎแล้วโมซาลาห์เนี่ยจะสามารถพูดคุยและเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทางสโมสรไหนก็ได้นอกลีกนะ หาหากว่าระยะสัญญาเนี่ยของเขาจะเหลือเพียงหกเดือนนะครับกับเอ่อกับต้นสังกัดของทางผู้เล่นนะครับและนั่นก็ทำให้บาร์เซโลนานะครับเตรียมยื่นข้อเสนอในสัญญาสามปีพร้อมค่าเหนื่อยราวๆ สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับหลังหักภาษีให้ โมซาลาห์พิจารณาเพื่อเซ็นสัญญาล่วงหน้าในตลาดหน้าหนาวนี้ด้วยนะครับ ก็ ข้อข้อเสนอหน้าหน้า น่าสนใจนะสามปีนะครับผมยังยังพูดเสมอนะครับว่าไอ้เรื่องเงินน่ะผมว่าซาร่าไม่ติด ซาร่าจะติดเรื่องเดียวครับคือปีที่เขาได้อยู่ต่อ ผมจะพูดเสมอนะครับเพราะว่านักเตะอายุสามสิบอ่ะ ยังไงเขาก็ต้องหาความมั่นคงเนาะก่อนที่เขาจะ แขวนสตั๊ดหรือว่า จะอำลาทีมออกไปนะครับสุดท้ายนักเตะทุกคนต้องหาความมั่นคงในอายุสามสิบซึ่งลิเวอร์พูลของเรา กับนักเตะที่อายุขึ้นเลขสามการต่อสัญญาเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างยากมากๆนะครับแล้วก็เยอร์เกนคล็อปเนี่ยไม่อยู่แล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยเยอร์เกนคล็อปเนี่ยมีสิทธิ์นะครับในการจะเซ็นสัญญาจะต่อสัญญาใครก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมแต่อาร์เนอร์สล็อตเป็นเพียงแค่โค้ชเท่านั้นนะครับไม่มีสิทธิ์ในตรงนี้สิทธิ์ขาดจะอยู่กับริชาร์ดฮิลส์คนเดียวนะครับและตอนนี้เนี่ยเหมือนข่าววงในที่พอที่จะน่าเชื่อถือได้เขาบอกว่า ซาร่าไม่ได้ติดเรื่องเงินนะครับซาร่าติดเรื่องเดียวคือระยะปีที่ให้กับเขา ผมเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าปีเดียวซาร่าไม่ต่อ สองปีอาจจะคุยกันได้ถ้าสามปีต่อเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลให้แค่ปีเดียวไม่งั้นเนี่ยสัญญามันคืบหน้าไปนานแล้ว นะฮะนะก็ลองไปชั่งใจกันใหม่นะสำหรับทีมงานหลังบ้านนะครับว่ายังอยากใช้โมซาร่าอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าผลงานมันเป็นแบบเนี้ย ต่อไปเถอะนะครับต่อไปเถอะมันไม่ได้เสียหายอะไรเสื้อซาร่าก็ขายได้นะครับ แล้วก็อะไรต่างๆนานา เกี่ยวกับโมซาร่าครับกับลิเวอร์พูลยังขายได้เสมอผมว่ามันคืนทุนได้อยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าเหตุผลอะไร ทำไมลิเวอร์พูลสมควรที่จะต่อและไม่ต้องไปเสียดายเงินนะครับเดี๋ยวเราฟังข่าวนี้กันก่อนนะครับก่อนที่จะไปว่าเหตุผลอะไรนะครับก็มีข่าวดีออกมานะครับว่า มีเจ้าหน้าที่อาวุโสของทีมชาติอียิปต์นะเอ่อที่นำโดยออสซัมฮัสซันนะครับโค้ชของทีมชาติอียิปต์ ได้ทำการตัดสินใจร่วมกันแล้วนะว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ทำการเรียกโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ดาวยิงตัวเก่งของทางลิเวอร์พูลเนี่ยเดินทางมาเข้าแคมป์ทีมชาติที่กำหนดการแข่งขันสำหรับโปรแกรมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้โดยทีมชาติอียิปต์นะครับมีการแข่งขันสองเกมในเดือนนี้ที่จะพบกับทางทีมชาติหมู่เกาะเคปเวิร์ดนะครับและก็ทีมชาติบอสนาวาในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกและนั่นก็นะครับก็จะทำให้โมซาลาห์เนี่ยยังคง อยู่พักผ่อนร่างกายและก็ฟื้นฟูร่างกาย กับทางสโมสรลิเวอร์พูลใน แอ็กซ่า Training นะครับได้ในช่วงพักเบรกสัปดาห์การแข่งขันของทีมชาติในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเออคือเขาเป็นตัวหลักนะครับ ไม่ต้องไปเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บในการเล่นกับทีมชาติแล้วก็โมซาลาห์อายุเยอะแล้ว นะฮะก็ต้องทนุถนอมหน่อยนะครับขนาดสล็อตเนี่ยยังถนอมโมซาลาห์แทบเป็นแทบตายเนอะโอเคอาจจะช่วงแรกๆก็เล่นเก้าสิบนาที เพื่อเรียกฟงเรียกฟิตอะไรก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้เริ่มเก็บแล้วครับถ้าใครยังเห็นถ้าใครดูเกมบ่อยๆนะครับดูเกมลิเวอร์พูลลงเล่นบ่อยๆจะเห็นแล้วว่าอาร์เนอ สล็อตเลือกที่จะเก็บโมซาลาห์แล้วในบางนัดที่มันขาดแล้วหรือว่ามันอะไรแล้วนะครับสมควรที่จะพักเขาได้นะครับก็พักนะครับแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับช่วงนี้เนี่ยโปรแกรมลิเวอร์พูล ต้องบอกว่าโปรแกรมการแข่งขันมันเริ่มจะเข้มข้นขึ้นแล้วครับ แมตช์มันเริ่มจะเยอะมันเริ่มจะถี่นะครับเซฟนักเตะได้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับก็ต้องขอบคุณทางทีมชาติอียิปต์ด้วยนะแล้วก็สหพันธ์ฟุตบอลอียิปต์ด้วยนะครับที่ ไม่เรียกโมซาลาห์ไปติดแคมป์ทีมชาตินะครับอ่ะ เมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไว้นะครับตอนข่าวที่บาร์ซ่าจะมาซื้อโมใช่ไหม นะครับมันเชื่อมโยงมาถึงข่าวนี้ครับ ที่ผมบอกว่าทำไมไม่ต้องไปเสียดายเงิน ลิเวอร์พูลต่อสัญญาโมซาลาห์ไปเถอะนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าล่าสุดนะครับ การแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะไปได้ทั้งหมดสี่นัดรวดมีสิบสองคะแนนเต็มและตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งของตาราง นะครับมันทำให้ลิเวอร์พูลกวาดรายได้ไปทั้งหมดร่วมๆ เจ็ดสิบล้านยูโรนะครับ ฟุตบอลมิส Data นะครับ account ที่รวบรวมนะครับ Data ต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลได้ทำการคำนวณรายได้ของสามสิบหกทีมนะครับในรอบ รอบคัดเลือกแล้วกันนะฮะของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยนะครับพอเตะไปสี่นัดแล้วเนี่ยมีรายได้เข้าสโมสรมาแล้วเท่าไหร่ ลิเวอร์พูลนะครับที่ชนะรวดทั้งหมดสี่เกมนะมีรายได้มาเป็นอันดับหนึ่ง โดยมีรายได้ประมาณ หกสิบเก้าจุดหนึ่งแปดเก้า ล้านยูโรตามด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับโดยเงินรายได้นะครับ จะมากหรือน้อยนั้นนอกจากจะดูจากฟอร์มการเล่น นะครับแล้วก็ยังต้องดูจากค่าสัมประสิทธิ์ห้าปีหลังสุดในบอลยุโรปด้วยเช่นเดียวกันกับส่วนแบ่งทางการถ่ายทอดสดของแต่ละประเทศซึ่งต้องบอกว่าออกจะซับซ้อนหน่อยๆนะครับแต่ถ้าเข้าใจก็ไม่ยากนะครับแน่นอนครับว่ายิ่งชนะเยอะก็ยิ่งได้รายได้เยอะก็ ดูจากด้านบนนะเออภาพมันอาจจะเล็กหน่อยนะครับเห็นด้านบนไหมนะครับดูช่องซ้ายช่องขวาสุดสีเทา หกสิบเก้าจุดแปดเก้า ล้านปอนด์โอ้โห โคตะละเยอะเดี๋ยวเรามาดูวิลล่ากันหน่อยเนี่ยวิลล่าเนี่ยนะได้ไปเท่าไหร่เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆนะ แอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าได้ไปสี่สิบกว่าล้านยูโรอ่ะโอ้โหเยอะนะสามสิบกว่าล้านปอนด์นะครับ เยอะมากนะฮะอาร์เซนอลเนี่ยห้าสิบกว่าใช่ไหมโอ้โหเยอะจริงๆนะครับแมนซิตี้ก็หวดเข้าไปหกสิบเจ็ด เนี่ยครับมันคือเหตุผลว่าทำไมถึงต่อซาร่าไปเถอะ ได้มาตั้งเจ็ดสิบกว่า ถูกไหม ซาร่าเนี่ยเซ็นสัญญาเนี่ยผมว่านะเซ็นสัญญาแล้วให้ค่าเหนื่อยเท่าเดิมก็ได้นะฮะเซ็นอีกสามปีเสียอยู่ไม่กี่ล้านปอนด์นะครับไม่กี่สิบล้านปอนด์ไม่ถึงสิบด้วยมั้งสิบกว่าล้านปอนด์นะประมาณน่าไม่ได้แพงเลย ต่อไปเลยครับเทนด้วยฟันไดด้วยนะได้เงินมาในระดับนี้แล้วนะซาร่าก็ช่วยทีมเนี่ยเนี่ยต้องก็ต้องบอกนะไอ้หกสิบ หกสิบเก้าล้านเนี่ย ก็มีซาร่าด้วยเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ยิงประตูช่วยทีมไงมันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลชนะไง ถูกไหมฮะเขาเล่นดีไงอ่ะโอเคไม่ได้ว่าซาร่าคนเดียวนักเตะทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรนต์ฟันไดหรือทุกๆคนนะครับ เล่นดีหมดนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบแทนเขาถูกไหมฮะได้เงินไปในระดับนี้แล้วเนี่ยยังไม่หยุดอยู่แค่นี้นะไอ้หกสิบเก้าไอ้หกสิบเก้าล้านยูโรเนี่ย นะยังไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับมันจะไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งคุณอยู่ได้นานเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งได้เงินจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากเท่านั้น คุณก็คิดเอาแล้วกันขนาดเนี่ยเตะไปสี่นัดยังได้มาหกสิบกว่าเลย แล้วถ้าเตะจนอ่ะไปถึงนัดชิงก็ได้จะได้เท่าไหร่ นะฮะคือเงินยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันเยอะมากๆครับ และยิ่งเราอยู่เยอะยิ่งเราอยู่บ่อยนะครับ เงินมันก็จะมหาศาลการซื้อตัวนักเตะการต่อสัญญานักเตะมันก็จะไม่ต้องมาจำกัดจำเขี่ยนะครับผมอ่ะมากันที่ข่าวสุดท้ายนะฮะอันนี้ฟังแบบ ไม่ต้องไปซีเรียสมากไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปเสียดายใดๆทั้งสิ้นอยากให้ฟังเพราะว่ามันเป็นข่าวนะครับนั่นก็คือข่าวของซาบีอลองโซนั่นเองเอ้ยทำไมมันถึงมีข่าวซาบีอลองโซ เพราะว่าเจมส์เพียสครับ นักข่าวจากดีแอตแลนติกที่เรารู้จักกันดีนะฮะเขาออกมาเปิดเผยนะฮะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสโมสรลิเวอร์พูล ก็ได้วางตัวซาบีอลองโซเอาไว้เป็นตัวแทนเยอร์เกนคล็อปด้วยเช่นเดียวกัน ตามรายงานจากเจมส์เพียสนะครับ วงในของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเขาออกมาระบุนะว่ามีการพูดคุยกันจริงๆระหว่างซาบีอลองโซและก็ตัวแทนของเขา กับทางสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งเกิดขึ้นในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เองแต่การพูดคุยนั้นเป็นเพียงแค่การสอบถามรายละเอียดและความเป็นไปได้เท่านั้นไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการหรือพบปะหน้ากันแต่อย่างใดและแน่นอนนะครับซาบีอลองโซก็ยังไม่เคยได้รับการเสนออย่างเป็นทางการจากลิเวอร์พูลที่จะให้เขาเนี่ยมาเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนต่อไปอีกด้วยเพราะมีเพียงแค่อาร์เนอร์สล็อตเท่านั้นนะครับที่ได้รับข้อเสนอในการเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ช อย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง นะครับก็อยากที่บอกนะแค่ฟังให้มันเป็นข่าวอย่าไปเสียดายอะไรทั้งนั้นเพราะว่าอาร์เนอร์สล็อตณตอนนี้ก็เป็นโค้ช ที่ทำผลงานได้ดีมากๆสร้างประวัติศาสตร์เยอะแยะไปหมดนะฮะแล้วก็ล่าสุดนะขออภัยด้วยที่ต้องพูดคำนี้เขาทำทีมชนะซาเบียลองโซ ด้วยนะครับก็ฟังแค่เป็นข่าวเนาะอย่าไปซีเรียสอย่าไปเสียดายใดๆทั้งสิ้นมันเป็นข่าวก็ฟังเอาไว้ให้มัน บันเทิงละกันนะครับอ่ะโอเคครับข่าวในวันนี้ก็ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครมีความคิดเห็นยังไงพิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยด้านล่างนะครับชมจบแล้วอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามนะครับทั้งสองช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับคลิปในวันนี้นะครับผมพอดวอลโลนต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ